สวัสดีค่ะ อยู่บ้านกันยาวๆไปเนาะ ยังไปไหนไม่ได้นะคะ เพื่อความปลอดภัยอยู่บ้านกันดีกว่า วันนี้เราก็จะมาชวนทำ หัวก็ยุ่งตลอด คือแก้อะไรไม่ได้เพราะว่าผมมันหยิกเนาะ วันนี้จะชวนทำบะหมี่หมูย่างนะคะ เดี๋ยวลองดูกันว่าทำยังไงนะคะ อันดับแรกเตรียมหมูก่อน ซื้อสันคอหมูมานะคะ 1 แพ็ค 4 ชิ้นก็ประมาณ ตกอยู่ที่เกือบ 4 ปอนด์ 3 ปอนด์ 70 กว่าเนี่ยค่ะ เกือบ 4 ปอนด์ เราก็เอาหมูตัวเนี้ยมาสับด้วยสันมีดนะคะ ให้เนื้อมัน นิ่มเนาะ แล้วเราก็หมัก หมักไม่ต้องเยอะค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย พริกไทย แค่นั้น หมักแค่นั้นประมาณสัก 5-10 นาที แล้วก็เตรียมไว้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูส่วนผสมอื่นๆนะคะ ก็จะมีเส้นบะหมี่ ได้บะหมี่ไข่สดมา แล้วก็จะมีผักที่เราต้องการ วันนี้ก็จะใช้ผักฉ่อย กับผักกาดขาวนะคะ 2 ตัว นี้เราก็ตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะ ตั้งน้ำเดือดเสร็จแล้วปุ๊บเราจะลวกผักก่อน เพราะว่าบะหมี่เนี่ยมันจะมีแป้ง เราจะไม่ลวกนะคะ เพราะว่าถ้าลวกบะหมี่ก่อนคนอื่นเนี่ย ก็จะทำให้น้ำมันก็จะเหนียวไปเลย เราก็จะลวกผักไม่ได้ ทีนี้เราก็ลวกผักก่อน ลวก ตามใจชอบเลยค่ะ ชอบนิ่มชอบแข็งชอบกรอบ ลวกเสร็จแล้วปุ๊บเราก็วางใส่จาน นี้เราก็ลวกบะหมี่ บะหมี่ไข่สดเนี่ยค่ะ ก่อนที่เราจะลวกเนี่ยเราต้องล้างแป้งออกก่อนเนาะ เราก็เอา ตัวบะหมี่เนี่ยค่ะไปล้างกับน้ำ เอาแป้งออกก่อน พอล้างเสร็จแล้วน้ำเราเดือดแล้ว เราก็ใช้ตัวตะแกรงตัวเดิมเนี่ยค่ะ เอาไปลวก แล้วก็ใช้ตะเกียบคนๆๆๆ เพื่อให้แป้งมันสลัด แล้วก็ตัวบะหมี่เนี่ยไม่เกาะติดกัน เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะคลุกน้ำมันกระเทียมเจียวนิดนึงเนาะ แล้วเราก็จะเอาไปวางไว้บนผัก ทีนี้เราก็จะมาย่างหมูค่ะ หมูที่เราหมักไว้แล้ว เราก็ย่างในกระทะเลยค่ะ ย่าง หรือใครมีเตาย่างเราก็ใช้เตาย่างได้นะคะ อันนี้ไม่มีเราก็ทอดในกระทะเนี่ยแหละค่ะ ใส่น้ำมันนิดนึง เอาหมูลงไป ใช้ไฟ กลางๆนะคะ ค่อนข้างร้อน เราก็ทอดเลยค่ะ ทอดหมู ไม่ต้องรีบกลับนะคะ ด้านหนึ่งก็นับ1 ถึง 10 แล้วค่อยกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ โอเค ทีนี้เราก็ได้หมูมาแล้วสุกเรียบร้อยนะคะ เราก็สไลด์ชิ้นไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะ สไลด์เป็นยาวๆ แล้วเราก็เตรียมไว้ เสร็จแล้วก็มาจัดจานกัน ก็เอาหมูมาวางบนเส้นบะหมี่นะคะ โรยผักที่เราชอบลงไป ทีนี้เราก็จะต้องมีน้ำจิ้มสักนิดนึงเนาะ เป็นคนใต้เขาเรียกน้ำจิ้มพริกเขียว ก็คือจะมีตัวพริกขี้หนูสวนนะคะ ซื้อมาแล้วก็แช่ ช่องแข็งไว้เลย มันก็จะใช้ได้นานค่ะ อยู่ได้เป็นเดือนๆ แล้วก็มีกระเทียม มีเกลือ น้ำตาลปี๊บนะคะ เอาตำรวมกันให้ละเอียดเลยค่ะตำรวมกันเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะบีบมะนาวลงไป ทีนี้เราก็ชิมรส ถ้าเค็มพอแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำปลา แต่ถ้าใครอยากได้มีรสน้ำปลานิดนึงหอมๆ ก็ใส่น้ำปลาลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ชิมรสเปรี้ยวหวาน เค็มเนาะตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็ไว้กินกับหมูเนาะ นี่พร้อมกินกันหรือยังคะ แดดเปรี้ยงเลยวันนี้แดดดี ขอใส่ กระเทียมเจียวนิดนึงนะคะ จริงเป็นน้ำพริกกากหมู ซื้อมาจากอินเทอร์เน็ต พี่ๆเขาขายกันนะคะ สำหรับ คนไทยที่เขาทำอาหารทานกันที่นี่ เขาก็จะทำอาหารแล้วก็โพสต์ขายในเว็บไซต์เนาะเราก็อุดหนุนเขาเพราะว่าตอนนี้ก็ล็อกดาวน์ห้ามออกข้างนอก อยู่บ้านช่วยชาตินะคะหุยน่ากินมาก น่ากินที่สุด โอเค เรามาชิมกันดีกว่านะคะ เรามีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะ คนใต้เขาจะเรียกพริกเขียว น้ำจิ้มพริกเขียวเนาะ เดี๋ยวเรามาลองกินกันนะคะ ตัวเส้นก็ต้องคลุกน้ำมันไว้นิดนึงเนาะ ตอนเย็นแล้วมันจะได้ไม่เหนียวติดกัน อันนี้ก็เริ่มเหนียวแล้ว แต่ก็ยังโอเคอยู่ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มกินตรง ไหนดีวะ น่ากินไปหมดเลยอะ โอเค เอา หมูก่อน นี่ ราดกับน้ำจิ้มเลย ฟึบ นี่นะคะ นี่นะ เห็นไหม น้ำจิ้มรสชาติเปรี้ยวเค็ม หวานนิดๆ ดีค่ะ นะ แล้วก็หมูเนาะ นี่คำนี้เลย มันดีตรง นี่นะคะ พริกกากหมู กรุบกรอบ อร่อยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ไปละ บ๊ายบาย
อย่าลืม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวอยู่บ้านเบื่อคนเดียวไม่รู้ด้วยนะ มาเล่นกันดีกว่าทำอะไรกินกันเนาะ ไปละค่ะ